กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังว่าสิมา พ่อใหญ่จ่อยว่าสิมาตึกแหพี่น้องเอ้ย เฮากำลังว่าสิมากินปลาอยู่พายพี่น้องเอ้ย อยู่พายนาของแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ นาผัวเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง มาอุ้มเอาน้องนะแม่ น้องบ่มีเกิบ โตเลยมีเกิบ เออ อาเนยก็มา แก้มบุ๋มก็มา ไปขึ้นอ่องเอ้ย ขึ้นอ่องเอ้ย ขึ้นอ่องเอ้ย เออ มาสาวถือให้ เออ มา มา สาวถือให้ ว้าย เออ ปาดโธ่ เอื้อยกับน้องอองกันไปแล้วพ่อ <laughs> พี่น้องเอื้อยกับน้องอองกัน พ่อน้องแก้มบุ๋มกำลังสิตึกแหตอนนี้ อู้ หวานเลย ลุงจิก พ่อกับแม่เพิ่นบ่ฮู้สำหรับเนี่ย ลักเอาลูกเพิ่นมาเนี่ย <laughs> เนย สบายดีป้าลุงนะแม่ล่ะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง โอ้ย โลด
โอ้ พ่อใหญ่จ่อยเพิ่น สบายดีป้าลุงงามๆ ไว้ล่ะ ไว้ ไว้
สิดังหวังได้บ่
ป้าแต่เนยเพิ่นม่วน เบิดมื้อยังบ่ได้นอนได้เนยน่ะ <laughs> หยุด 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 อุ้ย บ่อายป้าลุงจักดีสิมาแกะ โอ้ย ตายแล้ว <laughs> อู้ สัตว์ตวด
แหใหม่ได้ เจ้าของใหม่ได้เลยนะ
ป้า ถ้าพ่อใหญ่ก็แหใหม่
ถืกน้ำได้เลยนะ
เธอ อย่าพาน้องไปเนย เนย อย่าไปเด้อ ตอนนั้นเออบุ้มก็มา ลักเอาลูกเขาเจ้ามา มึงดูนี่ พ่อต้อยกับแม่เขียวบ่ฮู้ซ้ำว่าเนยมา
ป้าลุงและลูกหลา
สบายดีเรียบร้อย เออทื่อ
ตัวหนึ่งออกไปนี่ สิดังไพ่ก็เด้อ
เราจะมากินข้าวอยู่ป่าบ่ เราจะมากินข้าวอยู่ป่าบ่ บอกป้าลุงนะแม่ มากินข้าวนำเนยอยู่ป่าเด้อป้าลุง เต้นโดเต้นดง
พ่อกับแม่ครับบ่ฮู้
พ่อกับแม่บ่ฮู้ซ้ำว่าลูกมาฮอดไส
เอาอยู่เฮือน
เอาอยู่เฮือนแล้ว บ่ฮู้ซ้ำว่าลูกมาป่าพี้ เราจะไปเฮ็ดเด้อ พ่อน้องแก้มบุ๋มเอาอีกละ โดโดนี่ อุ้ย พ่อใหญ่ก็ อุ้ย พ่อใหญ่ก็บ่เห็นหัว อุ้ย พ่อใหญ่ก็บ่เห็นหัวเลย พ่อใหญ่ก็ อ้าเธอ
โอ้ย
<laughs> พ่อเฒ่าเลย
ลงน้ำแล้ว
ป้าเอิ้นแข่งกันเอิ้นกับน้องวะนี่ ตาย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 
โอ้ย ลักไหล
น้องแก้มบุ๋มก็ย่านพ่อตกน้ำ บ่ตกแล้วได้ ตกแล้วเด้หั่นน่ะ น้องแก้มบุ๋มพุ้น ว้าว ลูกกิ๊กได้เลยเลย โอ้ย ลงเก็บเอาก่อน ปลายังอ่ะนะ นี่พี่น้องเอ้ย กำลังหว่านแหตอนนี้พ่อใหญ่จ่อย มีดอกบัวนำเนาะพายตัวนี้
น้อยๆ อยู่ห่ม
ดอกบัวกำลังจูมพี่น้องเอ้ย ดอกบัวบ่บานพี่น้อง <laughs> ชิมแล้ว ว้าย
เอาไปอ้ามทางหลังนั่น
พี่น้อง ได้แต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย นี่สาวจะเอาปลาดุกใส่ ยายกินบ่ได้เด้อปลานี่เด้อ มันเป็นเงี่ยง ย่านเงี่ยงมันปักพี่น้องเอ้ย เงี่ยงปักนี่สุดยอดเลยได้นี่เจ็บ เอ้ย นี่เข้าของเรียบร้อย เข้าของเรียบ อันนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังก่อไฟพี่น้องเอ้ย
ลักดังไฟพี่น้อง อย่ามา
แม่น กำลังก่อไฟตอนนี้ หลักอลุเขาจะเอามาว่า แต่นางก็มายืนเซยนางก็ได้
อย่าลงไป อะไรว่าบุ๋มสิตายดิ่งน้ำนะ เอาได้แม่เนย
อย่า ห้ามลงไปน้ำเอื้อยเด้อ ยันตาดิ่งน้ำเด้อ
บุ๋มอ้าปาก
ฮะ อาเท
ไอ้บุ๋มป้า แม่เอาอยู่หอยแม่
แก้มบุ๋มได้โตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เธอเนยเนย เอามาหาเนยพี่จับ ว้าย เนยย่าน ปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่
ได้ เออ ลูกหลา เฮ้ย ย่านใหญ่เด้
เอาไปเห็นพ่อเห็นแม่นะ เอิ้นไผก็เอิ้นแม่พี่น้องเอ้ย สลาดเอาตัวรอด <laughs> เบิดสลาดน้ำนั่งอันนี้ บ่มีพ่อมีแม่นี่เอิ้นพ่อเอิ้นแม่ไปเบิดเลย พูนเต้นดองๆ บ่ได้สอ
แบบนี้แหละ เบิ่งเฮาสิป้ามาหุงก่อน
พ่อใหญ่จ่อยหว่านนี่ โอ้ย พ่อใหญ่จ่อยยังบ่ได้จักโตเลย <laughs>
แม่พ่อใหญ่บ่มาแล้วบุญเด้อ
มาตึกครั้งแรกว่าซั่น แหใหม่ว่าซั่น
บ่มาน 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 ยายดำ ลงเขียวแก้วเหียน
ต้น ต้น ไอแอม ต้นไม้
นี่ปลาเหือหลายไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย อันนี้ก็สบายดีป้าลุงใหม่ด้วยล่ะ
สบายดีใหม่ด้วยลูก เออ หลาน
เอ้ย
เหือย่อยเหือย่างคือกันพี่น้องเอ้ย
นั่งนั่นแหละอีหละ โอ้ย หมูแดง หมูแดง
หมูแดงลูก หมูแดงเลอะ หมูแดงเยอะ
อยากนั่งใกล้ปากกี้ นั่งใส่ก็บ่ได้ อยากนั่งใกล้ปากกี้ เอ้ย คนงามนี่นา เธอมันได้โบงามอะลี
ฮ้อน
2 ปีจักเดือนก่อนเลยอันนี้เนี่ย ตอนนี้เดือนหยัง
2 เดือน
2 เดือนบ่
เกิดเดือน 9 เด้ เดือน 10 เดือน
<laughs> ยำหมักหุ่งพี่น้องเอ้ยสิกินตำหมักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลาเนาะตอนนี้ปลากำลังปิ้งพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาหน่อยเด้อ
แม่นเดี๋ยวเราจะไปพลิกปิ้งปลาก่อนพี่น้องเอ้ย
มันเหลืองอยู่บ่หรือมันบ่
อันนี้หิวข้าวแล้วนี่เนาะไก่เขาไก่ไข่ระวังเด้อซับอันหน้าผากร้านซะได้
ร้านก็หิวปลาก็หิวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่กินข้าวเพล
แม่น
3 โมงแล้ว
แม่นยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาบ่ายเนาะมาแวะเยี่ยมยามแม่นแม่ย่าอันแก้มบุ๋มแน่
ฮะแซ่บอยู่ลูก โอ้ยลูก
อืม
ปิ้งปลาก็ยังบ่สุก
เหือลายไข่ย่อยตามมาหุงใหายพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาในแม่แม่ก็พอเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นมานำละสาวมากินปลาอยู่หน้าป้า อยู่หน้าป้ากิ๊กหน้าป้าแก้มบุ๋ม
ดาดี้
หน้าป้าจี้
ดี้
เออจี้ได้สะ
มุนไอ้มัม
มุดแซ่บบ่อยล่ะสาวตำให้กินน่ะแซ่บบ่โดยว่าได้ไหม
แซ่บ
จูบอีกมีการจูบอีก
แซ่บอยู่บ่
ไอ้บูเจ้
เอิ้นปลาลุงกินน้ำหน่อยกว่ามามาปลาลุงกินน้ำเนยเด้อว่าได้ไหมบอกว่าอู้มาเบิ่งแม่น้องแก้มบุ๋มปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
สุกน้ำกับบ่ทันยังข้างทางนี้แล้วก็ให้
สุกน้ำกับบ่ทันว่าซั่นดำน้ำเลย
ร้านตาก
ในนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยคันว่าปิ้งปลาใส่อันนี้เนาะมันก็สีหนังดำแบบนี้แหละพริกน้ำกับบ่ทันดอกปลาเลี้ยงมันก็สิพลอยในเนื้อมันก็
กินนำกันเด้อพี่น้องป้าโธ่กินข้าวป่าเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหมดแล้วพักสองผ้าเบิ่งไปเลาะเบิ่งก็เด้อ
พ่อใหญ่จอยแล้วก็พอน้องแก้มบุ๋มยังอยู่พอเฒ่าก็ลูกเคยพี่น้องเอ้ยตึกแฮแต่พอใหญ่จอยเพิ่นเป็นคนบ่มานแต่ได้มาแล้วหากินนะ <laughs> หากินบ่มานแต่ได้มาพ่อใหญ่จอยนะหาก็ได้ปลาตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
ป้าป๊อปไปอยู่ห่มปลาลูกหลาปลา
แล้วก็กบตัวหนึ่งระวังปลาไปเด้อเด้อ
ปลาพี่ลูกปลาพี่
เบิ่งปลาไปเด้อเป็นสาวแล้วได้อันเนย
นั่งลงนั่งลงลูก
ลืมบ่วงเอามีด
เดี๋ยวน้องแก้มบุ๋มเห็ดแบบนี้เลยชิมดูน้องนัดเป็นจังได
น้องบ่กินข้าวบ่
อืม
โอเคอยู่
ปลาแดกน้อยหนึ่งยังอยากจาง
แดกบ่เลย
มันว่าน้ำกระสอบ
น้ำ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกละ
ตามเรียบร้อย
เบิ่งไปละไปละ
เรียบร้อยแล้ว
คืออะไรใครย่อยตอนนี้
เพ่มาจบเพ่
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง เหลืองไว้อยู่หน้าเลยบ่เอาเมื่อดอก
สุกแล้วพี่น้องปลากับพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่เสื้อเด้อคนยังสิเป็นเต็งแห่อยู่
ปลาสุกแล้วพี่น้อง นี่ มากินน้ำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องโอ้ยมื้อนี้มาตึงแห่
อยู่หน้า
อยู่หน้า
ของแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ
แม่น้องบุ๋ม แม่น้องแก้มบุ๋ม
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหารการกินพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวป่าพี่น้องเอ้ย
น้องแก้ว
แจ่วก็มีพออย่างจ่อยเอามา
เอานางลูกหลานนางนางนางอุ้ยแสบแสบ
โว้ยสิยากแจ่วยังพอเอ้ย
เอาเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อข้าวเที่ยง
กินข้าวแล้วก็สิตึกปลาต่อซะเพิ่น
สวัสดีป้าลุ
ตึกปลามากินพี่น้องเอ้ย
ง
น้องอเนยเด้น้องอเนยมาไหมลูก เนยเอ้ย
ผม
ปดคือหืออะไร
ลองเบิ่งสิเอาปลาลงไปปอดลองเบิ่ง
ไม่ยอมบอกกินข้าว
บ่กินข้าวเบิดมื้อ
กินแต่นมยา
เรากินปลาอ่ะ อาสาเอาปลาให้กินอ่ะ
อุ้ยแหลนปบเลยป้า <laughs> แหลนปบข่าวเลยน้องอเนย
บ่กินพี่น้องเอ้ยกินแต่นม
กินได้ไหมบุ๋มอะไรนะปลาเถอะ
กินได้ไหมลูกเจ็บแขวแห้งบ่ เจ็บไหมเลยพ่อเอ้ย
เราจะกินตามหุ่งเนาะ
สบายสบาย
เจ็บแขวแมง
ปลาบีเอามาบีมาร้าน
เอามา
เอาหางมันน่ะพ่อแหละ
กินมา
บ่กินซ้ำ บ่ละ
เขาเนี่ยมันบุ๋มเหมือนกัน
มันบ่ได้คอยกินข้าว
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
สวัสดีป้าลุง